สวัสดีพี่น้อง บ่าวแม้วออกมาย่างสำรวจนาครับ มาเบิ่งข้าว ช่วงนี้บ่ค่อยได้ลงคลิปครับ เพราะว่าถ่ายถ่ายคลิปไว้แล้ว ไปลง YouTube มันลงบ่ได้พี่น้อง มันลงหน้าบ้าน YouTube บ่ได้ YouTube เปลี่ยนแบบใหม่ ผมก็เลยบ่ได้ลงฮอดแต่ไปเมื่อคืนเข้าไปเบิ่งไปเฮ็ด ไปเบิ่งตามคลิปเขา ก็เข้าได้ก็เลยถ่ายรูปหมาไปก่อน ลง เพราะว่าบ่าวแม้วพื้นที่เก็บข้อมูลในเครื่องก็บ่หลายนะครับ ถ่ายไปลบไปนะครับ พามาเบิ่งข้าวครับ ข้าวก็งามดีพี่น้อง พูดถึงข้าวปีนี้งามดี แต่ราคาบ่ดีครับ ราคานี่ถือว่าบ่ถูกใจบ่าวแม้วว่าซั่นเถาะ เฮ็ดการลงทุนมันหลายนะครับ การลงทุนหลาย ไถสองรอบ ปั่นรอบหนึ่ง ใส่ค่าหว่าน ค่าปุ๋ย ค่าตัดหญ้าคันนา ค่าน้ำมันเนาะ ค่าฉีดยา ค่ารถเกี่ยว พี่น้อง ค่าทำนาจั่งซี้ เกษตรกรเราขาดทุนโลด ถ้าราคาข้าวจั่งซี้นะครับ ขายหกบาทเจ็ดบาท บ่เกินแปดบาท แต่ว่าซื้อเขากินโลสามสิบกว่าบาทถึงสี่สิบบาทแล้วแต่ชนิดข้าวพร้อม <coughs> กระดูกสันหลังของชาติ บางคนก็บ่ได้เก็บบ่ได้ตาก ก็ขายเมิดซื้อเขากิน เฮ็ดนาซื้อเขากินพี่น้องก็คักเติบแหล้วผู้ใดเฮ็ดนาซื้อเขากินเนาะ แต่ของบ่าวแม้วนี่คือสิตากครับ ต้องตาก ตากไว้ รอราคาพู้นนะครับ ข้าวงามอยู่ ประมาณสิ้นเดือนนี่ก็น่าจะได้เกี่ยวแล้วล่ะ พาเบิ่งงัวก็อยู่ในคอกครับ หาเกี่ยวหญ้าให้แหน่ เอ่อ รถสีข้าว โอ้แม่นดอก รถเกี่ยวข้าวเขาเกี่ยวก็ไปหอบฟางนั่นมาให้มันแหน่ครับ พาย่างเลาะเบิ่งพี่น้องเอ้ย ทางนาพี่น้องเป็นจั่งใด ทั้งว่าทั้งพิมายทั้งชุมพวงพุ่น น้ำเขาปล่อยน้ำลงมาน้ำท่วมเขาว่าซั่น โอ้แต่เหลือโตนนะพี่น้องเอ้ย สู้ๆครับ มาค้ำควรหยังก็บ่จักดอกบ่าวแม้วก็ได้ เบิ่งข้าวเบิ่งน้ำไปซั่นล่ะพี่น้องเอ้ยบ่มีหยังได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง เห็นเขาไปเมืองนอกเมืองนากัน ไปเกาหลีแน่แคนาดาแน่ หลายประเทศครับ บ่าวแม้วก็ ถ้ามีโอกาสก็อยากไปนำเขาอยู่ครับได้ยินข่าวว่าเขาไปแคนาดา แต่ว่ามันสิมีโควตาไปนำเขาบ่ซั่นล่ะ ไปหาทุนจักหน่อยครับมาซื้องัวเลี้ยง ถ้าเฮ็ดนาในสภาพจั่งซี้ ตาย ถ้าเฮ็ดพอกินพอเฮ็ดอยู่พี่น้อง เฮ็ดส่ำพอกินนี่ แต่ถ้าเฮ็ดเพื่อจะหวังขายนะ ขาดทุนตั้งแต่บ่ทันได้ลงมือไถพู้นครับ ครับ เอาไว้เท่านี้ล่ะพี่น้อง ครับผม สวัสดีครับ